สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาว ราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนากันย์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะในช่วงเดือนเมษายนปี 2568 ดวงชะตาของท่านนั้น จะเป็นไปในทิศทางใดมีโชคมีลาภหรือไม่มีข่าวดีหรือเปล่ามารับฟังกันได้เลยนะคะ โดยภาพรวม เดือนเมษายนนะคะชาวราศีกันย์เป็นเดือนที่ท่านนั้น ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดนะคะ คิดอะไรได้ไวมากเรียกได้ว่าสติปัญญาเปิดไอเดียดีแก้ไขกับปัญหาก็ค่อนข้างที่จะเก่ง มีข่าวดีเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินนะคะสิ่งที่ท่านตั้งใจที่จะทำท่านจะได้ลงมือทำแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะขอให้ท่านนั้นมีสติละเอียดรอบคอบนะเพราะว่ายังมีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นต้องมีความรู้สึกว่าเสียอกเสียใจนะคะมีเรื่องราวมากระทบกระเทือนจิตใจหรือบางครั้งบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะแต่ว่าโดยภาพรวมยังถือเป็นช่วงเดือนที่ดีนะคะขอเพียงอย่างเดียวจะทำอะไรก็ตามให้มีสติอยู่ตลอดเวลาอย่าประมาทไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจหรือแม้แต่การจะลงมือทำอะไรก็ตามนะคะให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมกับทุกๆเรื่องนะคะ มีข่าวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะแต่อย่าประมาทก็พอด้านการงานของท่านนะคะเป็นเดือนที่งานของท่านนั้น จะเกิดข่าวดีนะคะเป็นค่อนข้างที่จะโดดเด่นเรื่องการวางแผนการใช้ความคิด วาจาโดดเด่น คนนิยมชมชอบนะคะท่านใดที่กำลังตั้งใจว่าท่านใดที่กำลังจะ เจรจาต่อรองไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของการงานการเงินหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวจะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านค่อนข้างมีเสน่ห์ พูดอะไรออกไปคนเขาก็เชื่อเก่งมีไหวพริบพลิกแปลงคำพูดได้เก่งนะคะ พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานการงานของท่านในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการงานค่อนข้างที่จะราบรื่นมากขึ้น การงานจะเป็นไปใน ทิศทางที่ดีนะคะ หากที่ผ่านมาการงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหา แต่ในช่วงเดือนเมษายนนี้การงานของท่านจะลื่นไหลมากขึ้น ถามว่ามีอุปสรรคและปัญหาไหมอุปสรรคและปัญหามีตามปกตินะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำยังคงมีเรื่องราวให้ท่านต้องคิดและวิตกกังวลใจ มีเรื่องราวให้ท่านต้องอึดอัดใจในเรื่องของการทำงาน อาจจะเกิดจากคนรอบข้าง หรืออาจจะเกิดจากการที่ว่าท่านกดดันตัวเอง เพราะว่างานค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะ ที่สำคัญมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ท่านจะได้รับผิดชอบงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำ มีข่าวดีเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวต่างๆ ในเรื่องของการงานในช่วงเดือน เมษายนนี้ ไม่ว่าท่านกำลังจะรอคอยข่าวในรูปแบบใดก็ตามนะคะ อาจจะเป็นรอคอยคำตอบหรือว่ารอคอยอะไรก็ตาม ท่านจะได้รับข่าว ที่ท่านรอคอยนะคะ บางท่านจะได้เซ็นสัญญา มีดวงได้เซ็นหนังสือสัญญาบางอย่าง อาจจะเป็นเอกสารด้านการงาน หรืออาจจะเป็นเอกสารส่วนตัวก็เป็นไปได้นะคะ คือโดยภาพรวมแล้วการงานของท่านนั้น ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี มีข่าวดีๆเกิดขึ้น มีการจบจากอีกอย่าง และจะได้เริ่มทำอีกอย่าง มีการจบจากงานเก่าได้เริ่มทำงานใหม่นะคะ หากท่านใดที่กำลังมองหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้น ตั้งใจว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ ท่านจะรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ หรือท่านจะมีการ ทำอะไรก็ตามในช่วงเดือน เมษายนนี้ งานที่ท่านทำ สิ่งที่ท่านทำจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะประสบความสำเร็จในที่สุด วาจาโดดเด่นยังคงมีคนคอยช่วยเหลือ ท่านค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ เอาตัวรอดได้อย่างแน่นอน และท่านจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานหาเงิน พบช่องทางใหม่ๆ ด้านการทำงานเพิ่มมากขึ้น จะได้ ช่วยเหลือใครบางคนในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่ายังไม่มีความมั่นใจว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะคะ ยังเกิดการตัดสินใจอยู่ ยังลังเลอยู่ ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจเลยนะคะว่า เป็นช่วงที่ท่านสามารถเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้นะคะ ชาวราศีกันย์ ให้ท่านเริ่มต้นทำได้เลยนะคะ ถ้าท่านนั้นคิดวางแผนมาดีแล้ว เดือนเมษายนเหมาะแก่การเริ่มต้น แต่ว่าให้ท่านค่อยๆทำค่อยๆเริ่มนะคะ อย่าได้ประมาทโดยภาพรวมนะคะ เป็นเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด การติดต่อ สื่อสารเอกสารต่างๆ จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม อย่าประมาทให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม และที่สำคัญนะคะ ให้ท่านระมัดระวังจะปะทะคารมกับคนรอบข้าง ระวังจะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน จะทำอะไรก็ตามให้ท่านมีสติใจเย็นๆ อย่าหัวร้อน นอกนั้นไม่มีปัญหา พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก็พอนะคะ ด้านการเงินของท่าน การเงินของท่านในช่วงเดือนเมษายนนี้ เป็นช่วงที่การเงิน ของท่านนั้นเป็นท่านค่อนข้างที่จะ เอาแบบนี้ เดือนเมษายนท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษ มีคนช่วยเหลือด้านการเงิน มีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหา แต่ว่าเงินพิเศษที่ท่านจะได้มานะคะ จะได้มาจากการทำงานจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองนะ และที่สำคัญหากติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ บางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำ บางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะ จะมีเงินพิเศษเข้ามานะคะ แต่ได้ไม่มาก และค่อนข้างที่จะต้องใช้ความพยายามนิดนึงกว่าท่านจะได้เงินพิเศษนี้มา นั่นก็หมายความว่าท่านจะได้เงินจากการลงมือทำจากความรู้ความสามารถของตัวท่านนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเป็นช่วงเดือนที่ท่านใช้เงินเก่งมาก ใช้เงินเก่ง และมักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้เงินเป็นระยะระยะ หมดเงินไปกับการเดินทาง พบปะผู้คน หมดเงินไปกับการทำงาน เพราะว่าบางท่านนั้นกำลังริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ ท่านก็อาจจะ ใช้เงิน ไปกับงานซื้ออุปกรณ์การทำงาน และที่สำคัญนะคะ นอกจากท่านจะใช้เงินเก่งแล้วนะคะ มีดวง ได้ใช้จ่ายเงินในส่วนที่ท่านคาดไม่ถึง มีดวงเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสีย ฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านจะช่วยเหลือใครสักคนในช่วงเดือนเมษายนนี้ ขอให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่น คิดให้ดีๆนะคะ ช่วยเป็นรายๆไป ท่านใดที่ชอบ ซื้อสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่า หากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อ แต่ท่านจะต้องดูให้ดีๆนะคะ ดูร้านที่น่าเชื่อถือนิดนึง เพราะท่านมีดวงจะถูกหลอกถูกโกง มีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสียนั่นเองค่ะ หรืออาจจะ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือโดยที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วการเงินยังถือว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้น อาจจะ ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ จะทำอะไรอย่าได้ประมาท หมุนเงินได้นะคะ ยังคงหมุนเงินได้ แต่อย่าประมาทด้านการใช้จ่าย คิดก่อนที่ท่านจะซื้อสิ่งของให้มากๆก็พอ มีข่าวดีด้านการเงิน แต่เงินที่ได้ จะมาจากการลงมือทำหรือไม่ก็คนช่วยเหลือ หากท่านมีภาระหนี้สินต่างๆนะคะ ท่านจะมีเงินไปผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ค่ะ ด้านความรักนะคะ ความรักในช่วงระยะเวลานี้สำหรับคนโสดนะคะ เป็นช่วงที่ท่านยังไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักค่ะ ยังคงมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตการทำงาน การอยู่กับเพื่อนร่วมงาน หรือการอยู่กับคนในครอบครัวนะคะ สำหรับคนโสดแต่มีคนคุย ท่านค่อนข้างที่จะมีเรื่องอึดอัดลำบากใจนะ อาจจะมีการคบซ้อน มีการพูด ท่านอาจจะแอบพูดคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ หรือ คนที่ท่านคุยด้วยกำลังแอบคบใครอยู่ก็จะเป็นไปได้ มีเรื่องให้ท่านต้องคิดและ วิตกกังวลใจสำหรับ คนโสดแต่มีคนคุยนั่นเองนะคะ มีเรื่องอึดอัดใจในเรื่องของความรัก กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ สำหรับคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านและคู่ครองนะคะ จะมีโอกาสได้เดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกัน แต่ว่า วันธรรมดาไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนักนะคะ เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็งานยุ่งทั้งคู่นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าพูดกันน้อย แต่ข้อดีก็คือว่ามีโอกาสได้เดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกันนะคะ มีโอกาสได้ พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขแต่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันถึงจะมีงอนกันบ้างเป็นเรื่องราวจุกจิกเล็กน้อยมากกว่านะคะ ด้านสุขภาพของท่านในช่วงเดือนเมษายนนี้ท่านค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะพอสมควรนะคะ คิดทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว ระมัดระวังอาการปวดหัวนะคะ ระวังไมเกรนกำเริบ ระวังความดันกำเริบ ระวัง โรคภัยที่เกี่ยวกับความดันไขมันหัวใจประมาณนี้นะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวนะ โดยภาพรวมชาวราศีกันย์นะคะ ยังคงโดดเด่นอยู่ เหนื่อยใจแต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เรียกได้ว่าท่านนั้นแก้ไขกับปัญหาได้เก่ง รับมือกับเรื่องราวต่างๆได้ดีนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ